โอ้ย ขอโทษจ้า สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า เมื่อกี้เครื่องน็อก เครื่องน็อกเราก็ปิดไปเลย สงสัย iPhone นี่บ่ทนอากาศเย็นนี่ค่ะ iPhone บ่ทนอากาศเย็น เครื่องแบบน็อกไปเลย ข้อยก็เลยแบบ หยังวะ วิดีโอก็เสีย เลยมาขอโทษขออภัยอีหลีค่ะ มันน็อก มันน็อก เครื่องมันน็อก เครื่องน็อกแบบว่าแล้วก็ปิดโตไปเลยนะ เครื่อง iPhone นี่บ่สู้อากาศเย็นอีหลีค่ะ มื้อนี้ถือว่าแจ้งแน่เด้อค่ะ แจ้งจ่างป่างเนี่ย ซุมื้อนี้มืด มืดมืดครึ้มๆ ตลอดเลย สวัสดีอีกรอบค่ะ คุณพี่นิสา กันยังว่า เครื่องน็อกค่ะ เมื่อกี้เครื่องน็อก นี่ย่านน็อกอีกอยู่ค่ะ คือถ้าน็อกไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ ถ้าน็อกไปรอบนี้ก็น็อกไปเลยแล้วกัน สวัสดีค่ะ คุณรุ่งสิริยา เข้าป่าจ้ะ เข้าป่า สำรวจป่า สำรวจป่า เจ้าพาเจ้าป่ามาสำรวจป่า เป่าแล้วพุ่น ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสิตาภพบ่ เห็นพระเจ้าอยู่พุ่นกะเห่า <laughs> ลีโอ ซ่านะเรา ตอนนี้ 11 โมงแล้วค่ะ ค่ะ คุณพี่นิสา ขอบคุณมากค่ะ ที่บอกแล้วค่ะ ตะเว็นขึ้น 9 โมงเช้า คิดเบิ่ง ตะเว็นขึ้นอย่างสวยเลย ตะเว็นขึ้น 9 โมงเช้า แล้วก็ตกประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง แล้วมันสิสั้นเข้าเรื่อยๆ ตะเว็นตกดินบ่าย 2 โมง คือบ่าย 2 นี่เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดไปแต่บ่ายแล้วค่ะ ตอนนี้ 11 โมง คือตะเว็นขึ้นมา 2 ชั่วโมงแล้ว ก็โตแป๊บๆ ค่ะ ยามกลางเว็นสั้นอีหลีช่วงนี้ สวัสดีค่ะ พี่หยัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชาริวัน สวัสดีจ้า ลีโอยังซ่าอยู่ ซ่ามาก ซ่าสุดๆ ซ่าสุดๆ ยังว่า เมื่อกี้นี่ก็เบิ่งเห็ดกันไปหน่อยก็แบบ โอ้ย โทรศัพท์น็อกก็เลยเบรก อันนี้หมาก โอ้ย ว่าสิเบิ่งหมากก็บ่กลับกล้องมันดอก สวัสดีค่ะ คุณเบญจวรรณ มาจ้ะ แม่นค่ะ มืดเร็ว มืดเร็ว สวัสดีค่ะ คุณอรุณี สวัสดีจ้า มาแคนเบอร์รี่ป่า ที่ตักขายกันนะคะ ยังอยู่ ยังอยู่ เจ้าป่ามาเองครับ เจ้าป่ามาเอง เบื่อมากช่วงนี้ บ่ค่อยได้ออกค่ะ บางมื้อหิมะตก บางมื้อฝนตก บางมื้อก็หิมะ บางวันก็ฝน รอบนี้ทันเนี่ย คุณเบญจวรรณ ทัน ทัน เจ้าป่ายังหล่อเหมือนเดิมครับ ยังหล่อเหมือนเดิม ยังหล่อเหมือนเดิม ป่ามันก็เป็นโซนๆไง ออกมาจากโซนเห็ดดำเราเมื่อกี้ แถวนี้ก็จะมีเห็ดเหลืองบ้าง แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่เห็นแล้ว อุณหภูมิประมาณ 1 องศาค่ะ เย็นจ้อย เย็นจ้อยอยู่ค่ะ อุณหภูมิ 1 องศา ป่าเราก็จะประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ ยังง่อยคือเก่า ยังง่อยคือเก่า มาส่องเห็ดกันเลย สิว่าพากันย่างน่องแน่งกลับบ้านเลย ย่างน่องแน่งกลับบ้าน <laughs> คึกคัก ช่วงนี้พวกสัตว์ป่าก็จะออกไปแบบกินผักกินหญ้าตามสวนคนค่ะ เพราะว่าผลไม้ป่าเริ่มหมด ซุมเขาเคยไป เขาจะไปออกจากป่าไป ส่งข่าวยายอยู่บ้าน ยายอยู่บ้านยังบ่ได้ผ่าขาอยู่ค่ะ แบบนิ่วในไต หมอว่าแล้วเบิ่งนิ่วในไตก่อนว่าซั่นเด้ เผื่อมันแบบสลายนิ่วในไตแล้วมันยังเป็นแผลเลือดซึมจั่งซี้ ความดันก็ดีขึ้น ยาย ความดันดีขึ้น นั่นแหละ เลื่อนไปอีก เลื่อนไปอีก ผ่าขาเลื่อนไปอีก ก็เลย โอ้ เลื่อนไปเลื่อนมา ยายยังว่า โอ้ย บ่ผ่าได้บ่นาง บ่ผ่าได้บ่นาง เนี่ย <laughs> บ่อยากผ่า ยายย้านย่างบ่ได้ ครับ บรรยากาศป่าของเราก็จะประมาณนี้ เป็นป่าหลังบ้านจ้า ป่าหลังบ้าน แม่ขวัญก็จะบวมๆหน่อยนึงช่วงนี้ แบบสิหนาวแล้วนะ เป็นหมี เป็นหมู เริ่มสะสมไขมันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ได้ล่ะ มากอดหน่อยเร็วลีโอ อะไรแม่ อะไรแม่ แม่เรียก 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 ไป ไป ไปเล่น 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 สวัสดีค่ะ เห็ดยังพอมีค่ะ ไปเบิ่งแล้ว ไปเบิ่งแล้ว เห็ดยังพอมี โอ้ เบิ่งแต่กล้องนี่ สิของไหม้ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณสุภวรรณ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ <laughs> พนักงานง่อยผอนนะ เอ้ย ง่อยผอน ง่อยผอน ง่อยโพน โอ้ <laughs> หล่อตลอด หล่อตลอด เท่ตลอดครับ อะไรแม่ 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 อันนี้แหละค่ะ ยามกลางเว็นสั้นแฮง จะมืดๆ ครึมๆ ช่วงนี้ก็คล้ายๆ กับคนก็เป็นหวัด แต่ว่าสวีเดนนี่ อันโคโรนามันเริ่มกลับมาหลาย สวัสดีค่ะ คุณน้องแก้ว บีตง มาแมน คุณสุดาพร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุดาพร ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณสิตภพ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ก็ดูคลิปเก่าๆ ไปก่อนค่ะ ถ่ายเมื่อกี้ก็เก็บไปหน่อยนึงค่ะ ถ่ายทอดสดแล้วมันก็น็อกไปเลยแหม มาเครื่องก็น็อกไปเลย แล้วก็รู้สึกว่าบ่รู้ว่าสิได้เป็นวิดีโอบ่ อากาศก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เห็นไหม ตัวนี้เป็นต้นหมากแคนเบอรี่ป่า แคนเบอรี่ หมากแดง คนป่าเขาเอิ้นหมากแดงกับหมากดำ <laughs> คนป่าเขาเอิ้นหมากแดงกับหมากดำ อยู่นี่เขาจะเอิ้นลิงอน โอ้ นี่ คนละเห็ดค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นเห็ดดำนี่ค่ะ มันข้ออ่อน ผ่านการเป็นน้ำแข็งมา อันนั้นไม่ใช่เห็ดดำ ให้เบิ่งซื่อ ให้เบิ่งซื่อ หลัว หลัวตลอด เท่ตลอด ได้เข้าป่าสมใจลีโอแล้วค่ะมื้อนี้ เข้าป่าสมใจลีโอ ถ่ายทอดสดวังรอบเมื่อกี้น่ะ เครื่องน็อกค่ะ ขออภัยหลายๆ อยู่ซื่อๆ กะแบบหายไปเลย อยู่ซื่อๆ กะหายตับไปเลยยังว่า ช่วงนี้อัน โควิดสวีเดน กลับมาระบาดใหญ่อีกรอบ คนติดหลาย คนติดหลายกว่าช่วงแบบระบาดใหม่ๆอีก ยังวะ หมา ยังวะ นะคะ เขาก็เลยมีเฝ้าระวังแน่ แล้วก็ห้ามจุ่มกันเกินแปดคน ห้ามจุ่มกันเกินแปดคนนำ ก็จะปีใหม่ก็คาดว่าจะบ่ได้จัดกัน คริสต์มาสก็คือสิบ่ได้จัดก็คือกัน แต่ว่าก็ให้ครอบครัวบ่เกินแปดคนนี่ก็จุ่มกันได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกินก็ไม่ได้ ขอบคุณหลายๆค่ะ ดูแลตัวเองเช่นกันนะคะ สุผู้สุคน เห็ดเก็บไปเล็กน้อยค่ะ เมื่อกี้นี่ที่ถ่ายทอดสดไปรอบที่แล้ว ก็เลยย่างมา สวัสดีค่ะ พี่น้ำผึ้ง <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณรัฐสภา บ่จ้า คุณรัฐสภา ข้อยก็อ่านไปเรื่อยเด้ โอเค อุณหภูมิประมาณ 1 องศาค่ะ โอ้ พอปานกันค่ะ พอปานกัน อยู่นี่ก็ติดหนักพอปานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพัชรินทร์ ทางเมืองพิจิตร <laughs> สวัสดีค่ะ อะไรล่ะลูก หมา อากาศเย็น อากาศเย็น เย็นจ้อย เย็นจ้อย 1 องศาค่ะ ที่แบบว่ายามกลางเว็น ยามกลางเว็นสั้นอีหลีค่ะ ยามกลางเว็นสั้นอีหลี บ่กี่ชั่วโมงเองค่ะ แม่นบ่ ตะเว็นขึ้น 9 โมงเช้า แล้วก็ตกประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งค่ะช่วงนี้ แต่ยามกลางเว็นสั้นนิดเดียว มืดเร็ว มืดเร็ว เข้าป่าไกลก็บ่ได้ ก็เลยนั่งๆ นอนๆ อยู่บ้านค่ะ กินกับนอนอย่างเดียวเลย ยาวก็เลยบวมๆ หน่อยหนึ่ง โอเคค่ะ มื้อนี้ก็คุยกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นมาใหม่ มื้ออื่นวันเกิดแม่ขวัญ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคนค่ะ ดูแลสุขภาพเช่นกันค่ะ กะขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วๆ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เป็นกำลังใจแม่ขวัญตลอดเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ